สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีรับสู่ช่องนะครับ ข่าวจะแล้วข่าวด่วน FC ครับสายรายงานมาล่าสุดนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ท่านใดเข้ามาพิมพ์ที่โพสต์นะครับ ผมรับผิดชอบนะครับ ซึ่งนิทานเรื่องนี้นะครับ ไม่มีอยู่จริงในประเทศไทย FC ครับนะ ไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ทุกคนทุกคนนะครับ FC ครับ สายรายงานมานะครับว่าอึ่งขยะนะครับ <coughs> แย่ครับ มีสายรายงานมาว่านะครับ ระบมไปทั้งตัวครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ช้ำนะครับ ถึงก็หยอดข้าวต้มเลยทุกท่านครับนะ ตอนแรกยังไม่มีอาการครับ แต่เวลานอนไปข้ามคืนมาเนี่ยนะครับ ก็มีอาการระบมนะครับ แล้วก็มีการช้ำนะครับฟกช้ำดำเขียว จนทำให้นะครับ ขึ้นไลฟ์สดไม่ไหว นะครับนะแล้วก็ ปากบวม ตาช้ำนะปากบวมหน้าช้ำ เนื่องจากโดนไปหลายฉากนะครับ ในฉากเมื่อวานนี้ ข้างศาลไคฟงจังหวัดหนึ่ง นะครับ เมื่อวานนี้ก็โดนไปหลายฉากอยู่ ก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าระบมนะครับ นอนหยอดข้าวต้มอยู่นะครับ ทุกท่าน ผมบอกผมเตือนอึ่งขยะแล้วว่าไปไหนมาไหนมันต้องระวังนะ ศัตรูเรามันเยอะ ทุกวันนี้เป็นไงอะถึงเขาหยอดข้าวต้มเลย นะครับ จริงๆปวดหัวจริงๆครับพี่ครับผม เห็นแล้วผมก็เข้าใจ feel นะมันโดนอะไรเงี้ยเราก็ มันโดนน้อยไปไง นะครับ ที่ว่าถูกตบเนี่ยนะครับ แต่เมื่อวานนี้ผมเห็นมีสายรายงานนะครับ แจ้งมาว่าหน้าช้ำนะครับ หน้าช้ำนะครับ ฟันโยก ฟันหลุดบ้างอะไรบ้างอะไรแรงข่าวที่ ไม่ชัดเจนในส่งข่าวมาว่าตอนเนี้ย เมื่อวานเนี้ยนะครับ โดน แรงข่าวที่ส่งข่าวมาเมื่อวานนะที่บอกว่าถูกตบเนี่ย ฟันร่วงเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ย แล้วก็ ข่วนที่ไหล่อะไรเงี้ย ก็ วันนี้นะครับ ล่าสุดแล้วตอนนี้นะ ผมได้ข่าวว่าระบมไปทั้งตัวเลย ฟกช้ำดำเขียวไปทั้งตัวเลย เพราะว่าเมื่อวานมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่วันนี้มันจะระบม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ นี่คือสิ่งที่ อึ่งขยะในนิทานเรื่องนี้ สร้างวีรกรรมคนอื่นไว้ถึงเวลาที่ตัวเองต้องโดนบ้าง เราต้องรับให้ได้นะครับ ต้องรับให้ได้ด้วยนะ FC วันนี้ก็หยอกข้าวต้มอยู่ไม่ขึ้นไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าเจ็บปาก ได้ข่าวว่าเจ็บปากนะครับนะเจ็บปาก นะครับโดนตบที่ปากครับ FC ครับเนี่ย มันก็เลยระบมมันพูดไม่ค่อยชัดตอนนี้เข้าใจนะ นะ เรื่องด้วยมันคนเรานะครับวันนี้มันโดนไปตรงปากเมื่อวานเนี่ยวันนี้มันจะระบม แล้วก็จะเขียวเมื่อวานผมเห็นหน้าบวมอยู่นะเมื่อวานเนี่ยผมเห็นหน้าบวม ที่เห็นนะคือหน้าบวม ดูจากภาพนะ ดูจากภาพที่นางลงชุมชนในทางเรื่องนี้ <coughs> นะครับ หน้าบวมตุ๋ยนะทุกคน นะครับหน้านี่ตรงนี้บวมนะครับหน้าตรงนี้บวมแก้มมาบวม คงจะโดนตบแก้มอ่ะดูลักษณะแล้วนะครับ คงจะโดนกระชากผมมาตบแล้วก็เข่าเข้าหน้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ในนิทานนะ ครับแล้วนางก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ นะ เพราะนั้นก็เนี่ย เวรกรรมนะเวรกรรมเข้าใจป่ะ โดนตบปากกรรมที่ไปด่าคนอื่นเขา กรรมที่ไปด่าพ่อล่อแม่กรรมที่ไปด่าเด็กเขา เพราะนั้นผมไม่เอานะครับนะอึ่งขยะนี่ผมไม่เอาเลย ช่องนี้ผมตัดออกจากสารระบบเลยนะครับไม่ให้เข้าร่วมทีมนะครับไม่เอาเลย แล้วก็ไม่คุยด้วยนะครับไม่ค่อยอยากคุยสิคนประเภทนี้ นางก็พยายามเข้ามาคอมเมนต์ช่องผมนะผมก็ไม่ยอมอ่านนะผมก็ไม่อ่านหรอก ผมก็ไม่อ่านนะพยายามเข้ามาคอมเมนต์พยายามที่จะเข้ามา หาพวกหาอะไรเงี้ยผมไม่เอานะพี่ผมบอกเลยว่า ผมไม่เอาช่องนี้นะพี่ครับเพราะว่าเนื่องด้วยผมรับพฤติกรรมเก่าๆไม่ได้หรอก นะครับนะผม รับไม่ได้นะครับ ให้ออกมาขอโทษก็ไม่เอาครับผมรู้สึกว่า ช่องนี้เป็นช่องที่อันตรายนะครับผมบอกเลย ใครอยู่ใกล้ต้องระวัง นะครับ นะ ใครอยู่ใกล้ต้องระวังให้ดีเลยเพราะว่าเป็นช่องที่อันตรายมากๆจริงๆนะครับ เพราะว่าสร้างวีรกรรมมาเยอะนะ ทุกวันนี้ตอนนี้ก็ขึ้นไลน์ไม่ได้นะไม่ข่าวว่าขึ้นไลน์ไม่ได้แล้วก็ ระบมปากไง ปากเจอไงครับโดนตบปากเจอ นะครับทุกคน <laughs> ดูตบปากเจอสิครับ โอ้ยหัวจะปวดนะผมว่าเมื่อวานผมนั่งหัวเราะนะ นั่งหัวเราะท้องแข็งเลยสิครับนะ น่าจะเอาเบ้าหน้าสักทีหนึ่งนะสิครับนะดูแค่เบ้าปาก นะครับ แค่นี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนางก็คงจะไม่จบหรอกนะ แล้วถ้างานนี้ครับจับตัวคนร้ายไม่ได้ยิ่งช้ำใจใหญ่เลยทีนี้ นะสิครับ จับตัว คนร้ายไม่ได้นี่ช้ำใจนะที สรุปกล้องข้างศาลเสียนะครับ นะที ครับสรุปกล้องข้างศาลเสียทีครับนะ นะที ที่ได้ข่าวมาว่ากล้องนะครับบริเวณนั้นไม่มีทีครับนะ ที่ผมได้ข่าวมาล่าสุดนะครับกล้องบริเวณนั้นไม่มี แล้วก็ได้เสียไปแล้วครับกล้องนั้นเสียนะครับ ก็เลยต้องไปไล่กล้องข้างนอกนะครับบนถนนนะพี่ครับนะ ไปไล่กล้องนอกบนถนนก็นะก็ขอให้โชคดีครับนะ อึ่งขยะนะครับกล้องมันเสีย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอึ่งขยะต้องยอมรับให้ได้ว่าสิ่งที่อึ่งขยะโดนเนี่ย คืออะไรอึ่งขยะต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้ไม่มีช่องไหนออกมาปกป้องอึ่งขยะเลย ไม่มีใครเข้ามา กอดกอดกอดอึ่งขยะเลย อึ่งขยะก็ต้องเข้าใจนะว่าเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะปากอึ่งขยะเอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยนะครับ สิ่งที่อึ่งขยะโดนเนี่ย ว่าคืออะไร นะครับ ว่าคืออะไร นะครับทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้นะพี่ครับนะ ได้ข่าวมาล่าสุดคือต้องหยอดข้าวต้มเลยนะครับ คือตอนนี้คือไม่ไลฟ์สดไม่อะไรเลย หายไปเลย นะครับ วันนี้หายออกจากโซเชียลเลยสิครับเนื่องด้วยมันไลฟ์ไม่ได้สิมันเจ็บปากอะนะครับ มันไลฟ์ไม่ได้ครับสิครับ มันไลฟ์ไม่ได้มันเจ็บปากทุกคนมันจะไปไลฟ์ยังไงอ่ะเนี่ยหายไปแล้วสิครับนะ มันระบมอยู่อ่ะ ใช่ปะ มันระบมอยู่อ่ะมันไลฟ์ไม่ได้สิเข้าใจปะ นะครับ มัน คือมันเขียวช้ำอ่ะ เนี่ยดูหน้าตอนนี้สิครับเนี่ยหน้าเนี่ยภาพเนี่ย หน้าเขาบวมนะสิครับหน้าเขาบวมนะ หน้าเขาบวมแล้วใครเนาะถ้าไม่ทำร้ายเขาได้นะ นะครับทุกท่านนะ ชีวิตนะครับคนเรานะครับไม่แน่ไม่นอน อย่าห้าว นะถ้าห้าวต้องเจออย่างนี้แหละ คนเรามันต้องหาเพื่อนจะมาหาศัตรู นะครับเพื่อนที่ดีก็รักษาเขาไว้ให้ดีๆอย่าไปทำร้ายเขา ไม่ทำร้ายเขาเนี่ยเป็นไงอ่ะ ก็เจ็บตัวดิครับ อ่ะโอเคสิครับนิทานครับไป ก็ ให้นอนตัวช้ำอย่างนั้นเลยสิไปเรื่องเขา